อันนี้ข้าวแล้วก็มีไข่หน่วยหนึ่ง อันนี้ป่นปลาทู อันนี้ขนมจีนนะจ๊ะ ขนมจีนที่แบบว่าลวกเอง ให้เบิ่งเส้น เส้นน้อยคักขนาดเลยจ้ะ แล้วก็มีตำมะแตง จะมีถั่วพู ยอดมะกะถิน แล้วก็จะมีมะเขือเปราะนะจ๊ะ มะเขือธรรมดาเฮาเนี่ย มะเขือเจ้าพระยาจ้ะ กินกับป่นปลาทู มีมะกะถินพร้อมจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า แล้วก็มีตำแตงที่แบบว่าตำเองจ้า เพิ่งตำแล้วมื้อตะกี้นี้เลยจ้ะ ให้เห็นนะจ๊ะ ง่ายๆ จ้า มักแท้ดอกกินเส้น มา มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า